สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆวันนี้ผมมีพระกำแพงแก้วนะครับ หรือว่าพระซุ้มเรือนแก้ว เป็นพระที่ ในสายกลุ่มหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเนี่ยเล่นเป็นพระที่หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกปลุกเสกนะครับ ออกที่วัดลำพารามครับ จังหวัดลพบุรี พระพิมพ์แบบนี้นะครับ ที่เขียนว่ากำแพงแก้ว แล้วก็มีซุ้มเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าซุ้มเนี่ย นะครับ ออกที่วัดลำพารามนะครับ จังหวัดลพบุรี โอเค พระแบบนี้มีหลายพิมพ์นะครับ จะมีเกรดสั้นเกรดยาว แล้วก็มีหลายเนื้อด้วยนะครับ โอเค แต่เนื้อหลักๆเนี่ย ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยจะเป็นเนื้อแบบนี้ นะครับ โอเค เนี่ยท่านส่องลงมาดิ ดูดิครับ เห็นไหม เห็นเม็ดมวลสารไหมครับ นะครับ เป็นเนื้อผงผสมว่านนะครับ เนี่ย แบบนี้แท้เลยครับ ดูง่ายเลย นะครับ แล้วท่านดูขอบ เห็นไหมขอบ ขอบก็เห็นเนื้อดู นุ่มหนึกหน่อยนะครับ หนึกๆหน่อย นะครับ ทั้งด้านเลย โอเค ข้างหน้าจะเขียนว่ากำแพงแก้วนะครับ อ่า อันนี้เป็นหน้าตาหลวงพ่อนะครับ เห็นไหม ใบหู เป็นแท่งนูนขึ้นมาเลยนะครับ แขนก็นูนเลย เห็นไหม เห็นรายละเอียดไหมครับ มือ ขานะครับ เห็นไหม เห็นซุ้มไหมครับนะ นะครับ สวยงามเลยนะครับ พิมพ์แบบเนี้ย ถ้าไม่เขียนว่ากำแพงแก้วนะครับ ผมเคยอ่านในหนังสือนะ ว่าในหนังสือเขาบอกมานะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมเคยอ่านในหนังสือว่าพิมพ์แบบเนี้ย ถ้าไม่เขียนว่ากำแพงแก้วเนี่ย จะ เนี่ย ถ้าเห็นแค่ซุ้มแบบเนี้ย และเป็นเกศยาวๆหน่อยเนี่ย เขาว่าออกในวัดพีระภูพารามนะครับ จังหวัดลพบุรีเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมเคยอ่านหนังสือมา ผมก็เลยเอามาพูด นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เป็นเอกลักษณ์เลยครับของพระ รุ่นนี้นะครับ เห็นไหมเห็นเนื้อ อ่า จริงๆเนื้อแบบอื่นก็มีนะครับ จะมีเนื้อโซนขาวโซนดำ แล้วก็โซนแบบนี้ เอาไว้ว่าถ้าผมมีเนี่ย ผมจะ นำมารีวิวให้ชมกันนะครับ จริงๆผมมีอีกองค์หนึ่งด้วยนะครับ แต่ว่าแปะท้องใหม่ ก็ไม่เห็นเนื้อแล้ว ผมก็เลย เอาองค์นี้มาให้ชมกัน โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจพระแบบนี้นะครับ ผมปักลิงก์ปักหมุดไว้ให้นะครับ ทักเฟซหรือ ว่าโทร หรือว่าทัก ไอ ดี ไลน์ มาก็ได้นะครับ กดเพิ่มเพื่อนทาง ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ